เกิดอะไรขึ้นที่ชลบุรีกันแน่ครับ เรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นแค่ข้อพิพาทการเลือกตั้งในพื้นที่ ตอนนี้กำลังจะลุกลามกลายเป็นวิกฤตความเชื่อมั่นระดับชาติเลยทีเดียว นี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ของมติไม่ไว้วางใจที่มีจุดเริ่มต้นมาจากประชาชน
เขาไม่ถอย เราก็ไม่ถอย คือคำพูดสั้นๆนะครับ แต่ว่ามันหนักแน่นมากจริง มันไม่ใช่แค่สโลแกนเท่ๆ แต่เป็นเหมือนเสียงที่ออกมาจากใจของชาวชลบุรีเลย ที่พวกเขายืนยันว่าจะไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว เพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง
คือภาพที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่การชุมนุมประท้วงแบบทั่วไปเลยนะ แต่มันคือการเฝ้ายามหีบบัตรเลือกตั้ง ใช่ครับ ประชาชนตัดสินใจลงมือทำด้วยตัวเองเลย พวกเขานั่งลงปักหลักกันตรงนั้น เผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนกันข้ามคืน ด้วยความหวังเดียวเท่านั้นก็คือ ต้องมีการนับคะแนนใหม่ที่มันโปร่งใส เอาละครับ แล้วอะไรล่ะ อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ประชาชนทนไม่ไหวอีกต่อไป เราจะไปหาคำตอบกันในส่วนแรกนี้เลยครับ ซึ่งเรื่องราวมันเริ่มต้นจากหลักฐานในถังขยะ
อะไรกันนะที่มันจุดประกายให้คนธรรมดาธรรมดาเนี่ยลุกขึ้นมาท้าทายระบบขนาดนี้ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะครับ แต่มันคือสิ่งที่พวกเขาไปเจอเข้ากับตาตัวเองเลย ในที่ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน
คือความเชื่อมั่นเนี่ยมันไม่ได้พังลงมาทีเดียวนะครับ มันเริ่มจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆนี่แหละ อย่างแรกเลยหีบบัตรที่ควรจะต้องปิดผนึกอย่างแน่นหนา กลับใช้แค่เชือกธรรมดาธรรมดาที่ใครก็แกะได้ พอถามไปเจ้าหน้าที่ก็อ้างว่า cable tie หมด แค่นี้ความสงสัยมันก็เริ่มก่อตัวขึ้นแล้วเลยครับ และทุกอย่างก็มาถึงจุดแตกหัก ตอนที่มีคนไปเจอเอกสารสำคัญบางอย่างในกองขยะ
และนี่แหละครับ คือหลักฐานชิ้นโบแดงเลย ใบนับคะแนนที่เป็นเอกสารราชการแบบทางการ ถูกทิ้งรวนอยู่กับกองขยะในโรงเรียน คือจากตอนแรกที่เป็นแค่ความสงสัยใช่ไหมครับ ตอนนี้มันกลายเป็นหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้แล้วว่า มันมีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นจริง ๆ
คือคำพูดของคนที่ไปเจอหลักฐานชิ้นนี้นะครับ มันสะท้อนความรู้สึกช็อก แบบว่าไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยจริง ๆ และนี่มันไม่ใช่แค่คำถามของคนคนเดียวแล้วล่ะครับ แต่มันกำลังจะกลายเป็นเสียงที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ที่ตั้งคำถามกับความน่าเชื่อถือของกระบวนการทั้งหมด พอมีหลักฐานคาตาขนาดนี้ การต่อสู้มันน่าจะจบแล้วใช่ไหมครับ แต่เรื่องจริงมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ ในส่วนถัดไปเนี่ยเราจะมาดูกันว่ากำแพงต่อไปที่พวกเขาต้องเจอมันคืออะไร
สถานการณ์ในพื้นที่ตอนนั้นมันเลยเหมือนกับถูกแช่แข็งเอาไว้เลยครับ คือฝั่งเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นก็บอกว่าอ้อยทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะส่งผลคะแนนไปส่วนกลางแล้ว นั่นก็เท่ากับว่าอำนาจตัดสินใจทั้งหมด ถูกส่งต่อไปอยู่ในมือของคนแค่ 7 คนที่กรุงเทพ
ดังนั้นนะครับ ทุกสายตาก็จับจ้องไปที่กกต.ส่วนกลางเลยว่าจะตัดสินใจยังไง ในขณะเดียวกันที่ชลบุรี ประชาชนก็ยังไม่ไปไหนครับ ยังคงยืนหยัดเฝ้าหีบกันต่อไป มันเลยกลายเป็นภาพของการเผชิญหน้ากันชัดๆ เลยระหว่างอำนาจรัฐ กับพลังของประชาชน ที่ดูแล้วไม่มีใครยอมถอยให้ใครเลย
แล้วในทางกฎหมายล่ะมันมีทางออกไหม ผู้เชี่ยวชาญอย่างดรปริญญาก็ได้ชี้ไปที่เหมือนกับเป็นไพ่ตายใบสำคัญเลยครับ นั่นก็คือมาตรา 124 ซึ่งกฎหมายข้อนี้เนี่ยให้อำนาจกกตส่วนกลางแบบเต็มๆเลยนะ ในการสั่งนับคะแนนใหม่ ถ้ามีหลักฐานที่น่าเชื่อถือว่าการเลือกตั้งมันไม่สุจริต
ดรปริญญาก็ย้ำชัดเลยนะครับว่าเคสของชลบุรีเนี่ยหลักฐานมันมัดตัวแน่นจริง ๆ การตัดสินใจของกกตครั้งนี้ มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องของจังหวัดชลบุรีอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือบทพิสูจน์ความน่าเชื่อถือขององค์กรอิสระที่สำคัญที่สุดองค์กรหนึ่งของประเทศเลยทีเดียว
แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นแค่ที่ชลบุรีที่เดียวจริง ๆ เหรอ ในส่วนนี้เราจะลองถอยออกมามองภาพที่มันใหญ่ขึ้นกันดูนะครับ แล้วเราอาจจะพบว่าสิ่งที่เราเห็นที่ชลบุรี อาจเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น
ไม่ว่าจะเป็นปทุมธานี นนทบุรี หรือข้ามไปไกลถึงภาคอีสานเลยอย่างมหาสารคามและอุบลราชธานี ทุกที่ล้วนมีเสียงร้องเรียนเรื่องความไม่โปร่งใสในลักษณะที่คล้ายๆกันหมดเลยครับ นี่มันเป็นสัญญาณที่กำลังบอกเราว่าปัญหาอาจจะฝังรากลึกกว่าที่เราคิดกันไว้เยอะ ทีนี้ลองมาดูข้อมูลอีกชิ้นหนึ่งที่มันน่าแปลกใจมากๆกันครับ คือท่ามกลางกระแสที่เรารู้สึกว่าคนตื่นตัวทางการเมืองกันสุดๆเลยเนี่ย แต่ตัวเลขคนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกลับสวนทางแบบน่าตกใจมาก จากครั้งก่อนที่ 75.7% ลดฮวบลงมาเหลือแค่ประมาณ 65% เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น
ไอตัวเลขที่หายไปกว่า 10%เนี่ย พอเรามาคิดเป็นจำนวนคนจริง ๆ นะครับ มันคือเกือบ 5 ล้านเสียงเลยนะ 5 ล้านเสียงที่หายไปจากระบบ นี่มันไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดาธรรมดาแล้วล่ะ แต่มันคือคำถามตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย ถึงความปกติของการเลือกตั้งครั้งนี้
แล้วดรปริญญายังให้ข้อมูลที่มันน่าตกใจยิ่งไปกว่านั้นอีกนะครับว่า ตัวเลขนี้คือจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ที่ต่ำที่สุดในรอบ 30 ปี โอ้โห มันเป็นภาพที่มันขัดแย้งกันแบบสุดๆเลย กับความตื่นตัวทางการเมืองที่เราเห็นกันอยู่ทุกวัน
โอเคครับ จากหลักฐานในถังขยะที่ชลบุรี ไปจนถึงตัวเลขที่น่าสงสัยทั่วประเทศ เรื่องราวทั้งหมดนี้กำลังพาเราไปสู่คำถามที่ใหญ่ที่สุดในส่วนสุดท้ายแล้วครับ นั่นก็คือปัญหาที่รากของระบบเลย เมื่อความไว้วางใจมันกำลังสั่นคลอน
คือผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองว่าปัญหาส่วนหนึ่ง มันอาจจะเหมือนกับการที่เราถอดยามออกจากบ้านไปนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ในอดีตเนี่ยเราเคยมีกกตจังหวัดที่เป็นคนในพื้นที่เอง คอยช่วยกันสอดส่องดูแล แต่พอโครงสร้างตรงนี้มันหายไป มันก็เหมือนกับว่ากลไกการตรวจสอบโดยประชาชน มันถูกตัดขาดออกไปด้วย และนี่คือคณะกรรมการทั้ง 7 ท่านครับ ผู้ที่กุมชะตาการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้เอาไว้ ข้อมูลที่มาที่ไปที่เห็นอยู่นี้นะครับ ไม่ได้จะบอกว่าใครถูกหรือใครผิดนะ แต่มันยิ่งทำให้สังคมแล้วก็ประชาชนเนี่ยยิ่งต้องจับตามองการทำหน้าที่ของกกต.ชุดนี้ แบบไม่ให้คลาดสายตาเลยทีเดียว
สุดท้ายแล้วนะครับ บทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดมันก็เลยวนกลับมาอยู่ที่คำถามสุดท้ายนี้แหละครับว่า เมื่อหลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้ แต่ความเชื่อมั่นในตัวระบบ มันกลับพังทลายลงไป แล้วอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป นี่ไม่ใช่คำถามสำหรับคนชลบุรีเท่านั้นนะครับ แต่มันคือคำถามที่กำลังท้าทายพวกเราทุกคน ที่ยังเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยอยู่